สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube นะ เดี๋ยววันนี้พามาดู เจ้า volvo 440 แรงนะ เดี๋ยวจะพูดคุยกับพี่เคสักนิดหนึ่งดูกระทะเลย เป็นกระทะชุบโครเมียมนะ โอ้ดูถังน้ำมัน เดี๋ยววันนี้จะพูดคุยนะครับ กับแกสักนิดหนึ่งเดี๋ยวพาดูรอบก่อน มาวิ่งงานเจอกันที่ แถวแถว เจ้าคุณทหารนะครับ หางแกเนี่ยน่าจะหางป้ายแดงรถน่าจะเป็นรถมือสอง สวยเลย อุปกรณ์วิ่ง หลายอย่างหลายอย่างเลยหลากหลายเลย เหล็กเสียบข้าง หางเห็นแกบอกว่าดามหางพนัส ตัวนี้น่าจะสองเดี๋ยวต้องสอบถามแกสองเผา ข้างหน้าไม่ได้เลยพี่ ข้างหน้ามัน นี่นะครับพี่ ของพี่เนี่ยคันนี้มันเป็น volvo 440 แรงเนาะเป็นเกียร์ออโต้ใช่ไหมพี่
ใช่ ใช่ใช่ครับเกี่ยวกับ
ของอันนี้หางพนัสของพี่นี่หัวราคาเท่าไหร่นะ
หัว2 ล้านซื้อมา2 ล้านครับ
หัวราคาเต็มเขา2 ล้านมันเป็นรถมือสองปีไหนไม่รู้ป่ะ
ใช่ซื้อ รถ
คร่าวๆได้ป่ะ
5 ปีน่าจะ59อะรถ 59
อ๋อประมาณปี 59
รถริมซ็อกอะครับ
ประมาณ2 ล้าน
ใช่
แล้วซื้อแต่ซื้อแยกใช่ไหมหัวหางเนี่ย
แยกครับแล้วก็ผมก็ซื้อหางต่างหาก
หางตัวเนี้ยหางพนัสตัวนี้ราคาเท่าไหร่
หาง ตอนนี้น่าจะไป640,000แล้วครับ
อ๋อแต่ตอนนั้นน่าจะประมาณ500,000 กว่า
590,000
โอ้500,000เข้าก็เท่ากับ600,000นิดเดียวเอง
ใช่ครับใช่ครับแต่ตอนนี้มันขึ้นราคาเป็นที่เช็คมาจะไปเอาอีกหางนึงมัน550,000 640,000ครับ
แล้วไอ้เจ้าคันเนี้ย2 ล้านเนี่ยพี่ดาวไปเท่าไหร่นะ
ดาวไปเกือบ600,000ครับ
เกือบ600,000
ประกัน
แล้วค่าอื่นๆประกัน
ก็ค่าประกัน ยิ่งดาวเยอะประกันจะน้อยถ้าเกิดคนที่มีเงินน้อย ดาวแค่3-4 แสนเนี่ยคุณจะต้องโดนประกันประมาณ140,000เพราะว่ายอดจัดมันน้อยกว่าค่าประกันนะครับพอเราดาวเยอะ ค่าประกันก็เหลืออยู่ประมาณ70,000 ถึง 80,000ครับยิ่งดาวเยอะประกันก็ยิ่งถูกลง
ประกันเป็นประกันชั้นหนึ่งอยู่แล้วเนาะอ๋อ
ประกันประเภทหนึ่งใช่ครับ
ของพี่อันนี้ได้ยินว่าแต่ เพิ่งมาขับครั้งแรกเทรลเลอร์คันนี้คือพี่ทำรถบัสอยู่
คันแรกครับใช่ ใช่ครับโดนโควิด
อ๋อ
ทำรถเช่ารถนำเที่ยวทำหมดทุกอย่างครับ
แล้วพี่เมื่อกี้พี่บอกว่าเคยเห็นคลิปผมพี่ไปเจอยังไงดู YouTube เหรอ
ดู
ศึกษาก่อนมา
ดู YouTube
อ่า
ดู YouTube ก่อน เราอยากจะรู้ว่าถอยยังไง ถอยยังไงถอยแทงซ้ายแทงขวาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ก็เหมือนกับต้องศึกษาหาข้อมูลไว้ก่อนว่าเราจะไปทำงานตรงเนี้ย
เขาก็เลยเคยทักผมด้วย
เคยทักไปครั้งหนึ่งว่า
<laughs> แต่คนทักเยอะไงผมจำ
มี เราก็ทักไปว่าอยากไปลองนั่งดูในไองานตู้ว่าวิ่งยากวิ่งง่ายไหมอะไรเงี้ยครับ
อ่า อืมก็ไม่ได้ให้ลองเลยตอนนั้น เพราะมันคนทักเยอะจริงพี่
ไปรอเนี่ย
คนทักเยอะ
ก็
พี่เช็ดตามมาเดี๋ยวผมเดินตาม
ผมก็เลยว่า อยากลองนั่งไองานตู้รถตู้อะเพราะเราวิ่งแต่งานผ้าใบ
ตอนนี้เราพี่ก็ข้ามตรงนั้นมาแล้วผ่านเที่ยวแรกเที่ยวอะไรวิ่งวิ่งมา
ใช่ครับ แต่ผมก็ เพิ่งไปรับตู้เมื่อ อาทิตย์แล้ว
อ๋อแบบลานตู้เพิ่
เพิ่งไปรับเมื่อวันจันทร์ครับตู้แหลมฉบังก็ถามเพื่อนเอา
ง อ๋อ อันนี้วิ่งวิ่งวิ่งมากี่เดือนแล้วทั้งหมดอ่ะ
คันนี้เหรอน่าจะ5-6 เดือนแล้วครับ
อ๋อ5-6 เดือนแต่ว่าเอาว่ารับตามลานตู้นี่เพิ่งไปรับ
เพิ่งไปรับงานแรกแต่ก่อนหน้านี้วิ่งงานคุมผ้าใบเดียวครับ
เกือบคล้ายๆคล้ายๆกันเนี่ยลานแต่ละลานไม่แต่
วิ่ง
อาจจะแตกต่างกันนิดหน่อย
ความยากความง่าย แต่ผมไม่เข้าใจนะทำไมมันต้องมาอารมณ์เสียคนไม่รู้อะ แม่ง
ปกติปกติ
เราบอกว่าเราไม่รู้ให้บอกแบบพูดแบบบอกกูหน่อยกูไม่รู้
ปกติปกติปกติ
มึงจะกินหัวอย่างเดียวเลยอ่ะ
ปกติ ก็ตอนนี้ก็พี่เขาผ่อนเองนะครับตอนนี้ก็ ยางมันยางมาแบบนี้เลยเหรอ
ไอ้จริง ยางนี่ save cost ปกติน่าจะเป็น Bridgestone อ่ะนี่ผมเลยประหยัดไปหน่อยเลยใส่ Firestone
อ๋อไอ คนละอย่างเลยหน้าไฟโตนไอ้นี่แม็กซิสไม่ใช่ อันนี้อะไรตรงกลางเนี่ย แม็กซิส
ไอ้มิชลินครับมิชลินน่าติด
อ๋อมิชลิน
มากับหาง
อ๋อมิชลินมิชลิน
มิชลินติดมาตั้งแต่ทีแรกครับ
อืม
แต่ว่าเรา
แต่แต่ตอนพี่เอามาเนี่ยมันได้ยางใหม่หมดเลยเหรอเนี่ยทั้ง10 เส้นน่ะ
ประหยัดตอนนี้ Bridgestone ไม่ ตอนผมจะเล่าให้ฟังได้ไหม
ได้ได้
คันนี้ผมไปดูมาไมล์อยู่แค่750,000แล้ว ผมซื้อจากศูนย์วอลโว่เนี่ย
อ่า บางนาปะ
บางนาครับเปิดยกหัวดูลองขับ อันไหนไม่ดีอันไหนรั่วซึมมีน้ำมันออก ทุกอย่างเปลี่ยนให้ใหม่หมด
ไม่หมด
รถผมเปลี่ยนโช้คใหม่6ต้น
โอ้โห
เปลี่ยนถุงลมใหม่7ลูก8ลูก
คือเราสั่งเขาเปลี่ยนให้เลย
มันต้องเปลี่ยนมันเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนคือเหมือนรถคันนี้เหมือนเริ่มต้นใหม่ที่ผมทุกอย่างใหม่หมด
อ่า
ฟิลเตอร์แอร์กรองน้ำมันเครื่องกรองอากาศ เหมือนเราได้ใหม่ครับ
ก็ถือว่าดีถือว่าศูนย์
แต่แค่รถมันเป็นรถของเขาถ่ายมาจากดีซอแค่นั้นเอง
อ่าแต่
แล้วสภาพข้างในคันนี้ใหม่
ต่อให้มันเป็นมือสองแต่มันก็ยังเป็นมือสองศูนย์เนาะมันก็ออกจากศูนย์เนาะอ๋อ
ศูนย์ใช่เขารับประกันหมดเลยปลั๊กหัวชงปลั๊กหัวฉีด
อืม
ผมเปลี่ยนหมดอะอะไรที่ดังที่มีรอยน้ำมันที่ไม่เขาเปลี่ยนยอดเปลี่ยนคันนี้เกือบ400,000นะ
ไม่เกี่ยวกับเรา
ไม่เกี่ยวกับเราทางวอลโว่เป็นคนจัดการแล้วเราก็ไปตรวจรับงานทีหนึ่งครับ
อ๋อ ถือว่าสุดยอดถือว่าศูนย์เขาบริการได้ค่อนข้างดี
ใช่คือคนที่ซื้อจากศูนย์นะครับ
อ่ะแล้วพอดาวสักประมาณ600,000นะพอบอกจำนวนดอกเบี้ยได้ไหมว่ามันกี่บาท
6 กว่าครับ
หกกว่าก็ยังไม่เท่าไหร่ของผมเก้าอ่ะ
ผ มใช้ ของไฟแนนซ์เอเชียเสริมกิจ
อืมหก
ซึ่งก่อนหน้านี้ผมซื้อร
อ๋อขอไม่มีอะไรคันแล้วเนาะ
ถเอาผาดผมว่าเป็นเอเชียเสริมกิจเราก็บอกเป็นลูกค้าเก่าเขาเลยบอกว่า
อ่า
ตอนแรก7ดอกเบี้ย7นะครับ
อืม
แล้วก็เลยลดบอกว่าผมส่งงวดแรกก่อนเป็นดอกเบี้ยไปกิน ส่งงวดแรกจะลดดอกเบี้ยลงมาอีก
อ่า
เท่ากับไอ้คันนี้รู้สึกดอกเบี้ยจะโดน 6.2 ครับ
ไม่เยอะถ้าเป็นมือสองหกนี่ไม่เยอะ
6.2 6.2 ผมโดนนะครับ
อืมไม่แพงตัวนี้เป็นเกียร์อะไรพี่
เกียร์ออโต้12 เกียร์ครับ I-Shift ขับสบาย
เกียร์ออโต้ อ๋อ ถ่ายข้างในนิดนึงได้ไหม
ได้ครับ
อ่าพี่
ฝั่งนู้นก็ได้ไหมครับ
ให้พี่เรียบร้อยก่อนก็ได้พี่เรียบร้อยยัง
ได้
อ่ะ ผมอยู่ฝั่งนี้พี่ไปฝั่งโน้นดีกว่าผมจะได้ถามด้วย
ได้ ติดเครื่องเปิดแอร์
ไม่ต้องก็ได้ครับไม่ต้อง ติดร้อนนะแล้วแต่พี่นะบันไดสามขั้นนะครับ ดูบันได <laughs> สุดจริง พี่เขาก็ไปแอบส่ง YouTube เรามาก่อนแล้วนะ
รถผมจะไม่ค่อยเปิดเพราะว่าผมถอดรองเท้าขับรถ
เหมือนกันครับ <laughs> ผมก็ถอด
ติดรถบัส
แล้วผมถอดไม่ถอดไว้ข้างล่างด้วยไม่ใส่ขึ้นด้วย
แต่ผมติดเครื่อง
ผมใส่แมสแล้วนะ ถ้าพี่แอบโยกถอยสักนิดนึงได้ก็ดีนะครับแต่เอาหน้ารถ
ได้
เมื่อกี้มันไม่ได้ไม่เยอะหรอก เราพอก็จะโอ้กระจก กระจกมองข้างนะครับมันก็จะอยู่ตรงประตูคล้ายๆกับพวก UD นะ ตัวนี้ต้องปรับตัวนิดนึงถ้าใครเคยขับกระจกอยู่ตรงนี้นะมันก็จะงงๆหน่อย แต่เวลาพับซ้ายนะ ความกว้างของกระจกพวกนี้มันจะ
ไม่
อับกว่าไอ้พวกขาที่อยู่นู่นเนาะ
ใช่ แต่ผมจะใส่ดูบานเล็กนะบานเล็กก็ขาด
อันนี้ก็จะเป็น กระจกสองม้า ดูภายในพี่แกโคตรโล่งเลยอันนี้มันชั้นเดียวเนาะเป็นสองชั้นได้ไหม
ชั้นเดียวครับ
อ๋อเป็นชั้นเดียว หัวอย่างใหญ่เลยน่าจะพับให้สักสองชั้น ก็จะเป็นพี่บอกชื่อรุ่นมันตรงเต็มๆได้ไหมพอรู้ไหม
อันนี้ ผมไม่แน่ใจนะก็ Volvo
อ่า
FH 13ป่ะวะ16 FH 16เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะงงละ
อ่า ประมาณนั้นคร่าวๆก็ได้
440เราขับเราก็จำไม่ได้นะ Volvo FH ครับรุ่น
อ่า อ่า
FH
440แรงแล้วนี่คือเกียร์ออโต้แบบนี้เลย
440แรง เกียร์ออโต้ใช่ครับ
เกียร์ออโต้เหมือนรถเก๋งเลยไม่มีอะไรเลย
ใช่ครับ
ก็เหมือนรถเก๋งเลยอ่ะเนี่ยเร่งมีแค่เนี้ย
ก็ ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นตัวนี้เป็นโหมด Eco กับโหมด Power
อืม
คือถ้าเกิดกดลงไปเป็นตัว P รถก็จะลากได้เยอะขึ้น
อืม
แต่รถคันนี้จะลากอยู่แค่ประมาณรอบ12ก็จะเปลี่ยนแล้วครับ
อืม
รอบ12ก็จะเปลี่ยน
ก็คืออย่างที่พี่บอกว่าดีทุกอย่างเลยถูกใจเลยไม่ดีอย่างหนึ่งคือยิ่งเหยียบ ยิ่งกิน <laughs> เพราะมันเครื่องใหญ่
กินน้ำมัน ใช่แต่เนี่ยผมวิ่งเลทอยู่ประมาณได้อยู่ประมาณวิ่งตู้นะครับ
โอ้ 3.8
3.8 ถึง 4.0
โอ้โอเค ก็
ความเร็ว60 70 80
ในระดับ สี่ 400กว่าแรงมันก็โอเคอยู่
ใช่ครับ
อืม ก็ถือว่าพี่ก็ไปศึกษาใน YouTube มาก่อนแล้วว่าสไตล์ ตู้เขาประมาณไหนร้านตู้ประมาณไหนใช่ไหมที่พี่เคยทักไปแล้วก็ของพี่นี่ขับรถบัสอยู่แล้ว
ใช่ครับ ขับรถบัสขับรถท่องเที่ยว
ทำรถบัสแล้วก็อันนี้ก็คือเท่ากับคันแรกไหมเทเลอร์
คันแรกครับ
อ๋อแล้วก็
ทีแรกผมคิดว่ามันน่าจะทำเงินได้ดีนะ
แล้ว
พอเราก้าวเข้ามาเล่นความรู้สึกผมนะ
ได้ ได้ดีไหมตอนนี้
ถามว่าเอาผมจะพูดในฐานะคนที่อยากทำ
อ่า
ผมว่า ชั่วโมงนี้ไม่น่าทำ
ไม่น่าทำผมก็ยังไม่ค่อย
ผมพูดตรงเลยว่าไม่น่าทำ
ผมก็ไม่ค่อยโอเค
ใครที่คิดจะทำนะครับไม่น่าทำหนึ่งโดนกินหัวคิวสูง
อ่า อ่า
ราคาถูก
คือพูดง่ายๆว่าตัดราคาแหละ
น้ำมันแพงใช่
อ่า
แต่มันก็เหมือนกันทุกวงการนะครับรถบัสก็เหมือนกันโดนตัดราคาจากวิ่งกรุงเทพชะอำ2
อืม
วัน 24,000 ตอนนี้เหลือ 15,000 มันวิ่งกันละ
อืม เนี่ยอย่างล่าสุดเนี่ยมันน้ำมันขึ้นเราเข้าใจว่าราคาขนส่งจะดีขึ้นแต่ไม่ใช่ทางลูกค้าเนี่ยเขากลับ
จะ
ตัดราคาลูกค้าตัดราคามาตัดราคามาตั้งแต่ลูกค้าเลยเพราะเขาคล้ายๆว่างานมันน้อยหายากเขาอ้างว่าช่วงโควิด
ใช่ครับเพราะ ใช่ครับ แล้วก็จะเหมือนกับว่า
แล้ว เราก็ดิ้นรนกันน่ะ
เจ้าใหญ่วิ่งได้
อ่า
เจ้าใหญ่ต้องวิ่งไงครับเพราะว่าเจ้าใหญ่รถมี10 20 คัน 3,000 2,000ก็ต้องเอา
อืม แล้วเราเจ้าเล็กก็กว่าจะถึงเราก็ต้องมีโดนตัดนี่ตามระเบียบเนาะปกติอ๋อ
ใช่ ใช่ใช่ครับ ก็ใครที่จะเล่นนะความรู้สึกผมนะ
ยากยากยากอยู่ตึงอยู่
อย่าไปเล่น <laughs> ผมมีคันเดียวผมคิดความรู้สึกผมนะผมมีคันเดียวผมก็จะไม่เอานะเพราะว่า
ยากยาก
ผมว่ามันเหลือ
พี่เป็นคนที่ไหนเนี่ย
น้อย ผมคนกรุงเทพครับคนอยู่บางกะปินะครับ
อ๋อพี่ บางกะปิอ๋ออายุพี่อายุเท่าไหร่
38ครับ
โอ้รุ่นกัน38โอ้โหโอเคถือว่าโอเคเลยรถบัสพี่ที่เป็นชื่อพี่เองเท่าไหร่กี่คันนะสามคันเหรอ
3 คันรถบัส
อ๋อแล้วพี่ไม่รับคนขับเหรอ
บุญ
ขับเอง
ตอนนี้ขับเองครับขับเอง2
อ๋อ
คันอีกคันหนึ่งตอนนี้ได้ไปวิ่งงานประจำโรงงานละ
กระทบไหมตอนโควิดเมื่อกี้ไอ้สามคันเนี่ย
โดนก่อนเลยครับ
อ๋อโดนก่อนเขาเลย <laughs> จอดเลยแต่ว่ามันก็หมดงวดไปแล้วหรือว่าไง
ก็ยังพอมีนวดมี
อ๋อก็ยังมีอยู่
อยู่
อืม
สบาย
แล้วคือพอพี่มาทำคันนี้แล้วความรู้สึกก็คือว่าไม่ค่อยโอเคเนาะ
ไม่ work ครับ
ไม่ work มันเกี่ยวกับ พอพี่ดาว600,000เนี่ยงวดเดือนเท่าไหร่
คันนี้ผ่อนรถ30,000 32,000
อ๋อแล้วหาง
หางหมื่นคันนี้ทั้งหัวทั้งหางผ่อนอยู่ 43,000ครับ
อ่า โอ้ ถูกกว่าผมมีผมผ่อน47,000
อะไร43,000 แล้ว
แต่ผมดาวน้อย
นี่ผมดาวเยอะ แล้วก็43,000ประมาณนี้ครับ
โอ้
แต่มันดีอย่างนะ
โหแต่พี่ดาวเยอะเออใช่มันก็
แต่มันดีอย่างตรงที่ว่า พวกเนี้ย
อืม
ใครบอกว่าน้ำมัน volvo ถ่ายน้ำมันเครื่องแพงนะครับ
อ่า
ผมจะบอกว่า คุณไปเทียบกับรถญี่ปุ่นอ่ะญี่ปุ่นถ่ายน้ำมันเครื่องครั้งหนึ่ง3,000อยู่ไหม ขนาดรถบัสผม
ผมไม่เคยเข้าศูนย์เลย
รถบัสผมเนี่ยประมาณ3,500ซื้อกองเองถ่ายมันเครื่องเอง
ประมาณนั้น มันกี่ลิตรมา30 ลิตรป่ะมันก็ลิตรละ100
30 กว่าลิตรประ มาณนั้นครับแต่อันนี้
3-4 พันประมาณนี้
ใช้ได้อยู่ประมาณ10,000 โล
อ่า20,000ได้อยู่เดี๋ยวนี้น้ำมันเครื่องดีของผม20,000
แต่อย่างเนี้ยวอลโว่เนี่ย ที่ผมใช้อยู่เนี่ย ครั้งหนึ่งถ่ายใช้เงินประมาณ8,000-9,000 บาทแต่ใช้ได้อยู่เกือบ60,000 50,000 โล
50,000-60,000โลเลยก็เป็นปีเลยมั้งนั่นนะ
50,000 โลครับ 50,000 โล ฮะ
เป็นปีแล้วมั้ง
ไม่ถึงแต่วิ่งตอนที่ผมวิ่งล่องอยู่2 เดือนกว่า3 เดือนก็หมดแล้ว
อืมแล้วอ่ะพี่มาเริ่มปุ๊บพี่ไปวิ่งอะไรก่อนล่องก่อนอ่ะที่ว่าวิ่งขนส่งคือล่องใช่ไหม
วิ่งงานล่องครับวิ่ งขนส่งวิ่งงานคุมผ้าใบครับ
คือยาวๆเหรอ
วิ่งยาววิ่งกรุงเทพหาดใหญ่อย่างเดียวเลย
พี่พอเล่าเที่ยวแรกได้ไหมเที่ยวแรกแบบยังไงเวลาพี่มาจับขับ
เที่ยวแรกครับ
มี
เที่ยวแรก
ประสบการณ์อะไร
ผมประสบการณ์เลยนะเที่ยวแรกก็ ทีแรกก็ไปดูรถของเพื่อนก่อนไปดูเขาคุมผ้าใบไปกับลูกน้องเพื่อน
อ่า อ่า
พอเสร็จปุ๊บเพื่อไปดูแนวทางว่าเราเข้าโรงงานเนี่ยไปส่งตั๋วตรงไหนจอดตรงไหนทำอะไรยังไง
อ่า
พอหลังจากเราได้รถปุ๊บ ผมก็ไปเริ่มงานเที่ยวแรกที่โรงเบียร์
อ่า
บางเลน
อ่าอ่าขนเบียร์
รถใหม่ทุกอย่างเลยผ้าใบใหม่
ก็คือ
belt ใหม่หางใหม่ล้อใหม่
อ่าคลิป
<laughs> คือเปิดซิงอ่ะ
อ่า
เปิดซิงเที่ยวแรกรู้สึก
คนขับก็ใหม่ด้วย
ผมก็แต่ผมจะไปกับน้องชายสองคนไปกับเอ็ก
<laughs> อ๋อน้องชายเขาพอรู้เลยใช่ไหม
ผมชื่อออฟอีกน้องชายชื่อเอ็กจะไปสองคนห่างกันแค่ปีกว่าๆ2
อ๋อ
ปี
อืม
ก็จะไปสองคนช่วยครัวใบ คือ อ๋อเที่ยวแรกไม่ใช่เที่ยวแรกขอโทษทีครับเที่ยวแรกผมไปทำทะเบียนรถเสร็จที่เพชรบุรี
เพชรบุรีอ่า
ไปจดทะเบียนเข้าประกอบการเสร็จปุ๊บมีงานจาก ปู่เจ้า
อ่าปู่ย่า
เอาเหล็กไปส่งที่สงขลาแต่งานแรกดีอย่างคือไม่
สงขลา วางเหล็กแล้วก็วิ่งเลยมันไม่ต้องคุมมันเป็นเหล็ก
ต้องคุมผ้าใบใช่ครับดึงเบลอย่างเดียวก็ไปอย่างเดียวเลยครับ
เป็นเที่ยว
ก็ ด้วยเที่ยวแรกโดยที่เราอยากจะไปถึงไวแล้วเราอยากหางานกลับเลยไม่อยากนอนต่อเพราะเราขับสองคน
อ่า
ผมออกจากกรุงเทพ3 ทุ่มไปถึงสงขลาเกือบ 9 โมงของอีกวันหนึ่ง
ไม่นอนเลย
ไม่ก็ขับสองคนไม่นอนแลกกัน
อ๋อก็ถือ
เพื่อที่ว่าจะเอาหางานที่นู่นกลับ
แล้วได้งานกลับไหม
ก็ได้งานกลับมา
อ๋ออันถามนิดนึงไองาน
ก็
แรกที่พี่ได้น่ะพี่จากใครอ่ะพี่รู้ได้ไงว่ามันจะต้องมีงานแบบ
เพื่อนผมทำอยู่แล้ว
อ๋อเป็นจากเพื่อนแล้วตอนงานกลับก็คือจากเพื่อนเหมือนกันปะ
อ่า ใช่เพราะเพื่อนผมทำมา 4-5 ปีแล้วก็เป็นคนใต้
อ๋อ อ๋อ อ๋อโอเค
contact เขาเยอะ
ไม่ได้หางานในไลน์นะ
ไม่แต่แรกยังครับ
งานในไลน์ราคาเดี๋ยวนี้พี่หางานในไลน์ปะ
ในไลน์ผมจะมีอยู่ไม่กี่เจ้า
ไลน์กลุ่มอ่ะโอ้ราคาเบามาก
แต่ราคามันก็
ราคาเบามาก
ผม ตอนเนี้ยผมก็ใช้กันว่าผมโทรไปถาม
เออพักพวกดีกว่า
ถ้าเกิดผมไปได้ผมไปผมโทรถามปุ๊บมันบอกว่าหาดใหญ่19,000เงี้ยอ๋อผมก็วางเลยผมไม่คุยต่อละ
อืม โอ้ มันไม่ได้
เพราะมันวิ่งไม่ได้น้ำมันแพง
งานในผมลองเข้าไปคุกคีกับกลุ่มไลน์แล้วก็จะเป็นงานผ้าใบเนี่ยมันส่วนมากเขาจ้างขาเดียวพี่เข้าใจใช่ไหม
ใช่ครับ
เขาจ้างขาเดียวราคามันเลยต่ำ
เพราะว่าเพราะตอนแรกผมมองว่าตอนที่ผมมาวิ่งสายใต้เนี่ย เหมือนเราไม่รู้แล้วเราคิดว่าเราได้ไปแล้วเราได้กลับผมได้กลับทุกรอบนะเพราะว่าแล้วแต่ว่าอาจจะขึ้นไม้หาดใหญ่มาส่งแหลม
อืม
ก็มันก็โอเคคุ้มอยู่กับ3-4 วันได้เงินประมาณหมื่น หมื่นปลายๆหมื่นกลางๆ3 วัน 4 วันหักน้ำมันแล้ว
อ่า อันนั้นก็คือเที่ยวแรกไปแล้วไอ้พี่ต่อไอ้เที่ยวพี่ไปขนเบียร์เนี่ย
เที่ยวขนเบียร์นี่ก็
เขาใส่สูงขนาดไหน
เบียร์ผมเคยตกมาแล้วนะ
เบียร์ตกใช่ไหม
ผมตกจากหลังรถอ่ะผมตกเองเลย
อ๋อดึงผ้าใบเหรอ
ดึงเข้าไปแล้วก็ผ้าใบมันสุด
ใส่สูงเหรอสูงไหมเป็นพาเลทปะ
3 เมตรก็4 เมตรครับ
เสมอหัวเลยมั้ง4 เมตร
เบียร์สองชั้นอ่ะสองเลนนะครับ
เกือบสูงเกือบเท่าตู้เลยนะงั้นนะโอ้แต่สองชั้นไม่เท่าตู้เลยเหรอ
ใช่ เกือบเท่าตู้เลยผมตกอ่ะ
<laughs> มันสูงเลยเนี่ย
ใช่ครับผมตกรอบหนึ่ง
โอ้ แล้วเป็น
แล้วก็คุมผ้าใบก็ยากครับเพราะว่า
ผ้าใบของพี่ก็คือต้องผ้าใบเขาเรียกว่าผ้าใบ100%ก็คือใหม่
ผ้าใบ 100%เลยครับก็ผ้าใบผมกว้างผมสั่งกว้าง 7
อ่า ความยากของมันการคุมผ้าใบพี่ว่ามันยากตรงไหน
สำหรับคนที่ไม่รู้เลยนะครับ
สำหรับพี่
ตอนเก็บ
ชาย
ตอนดึงตอนคุมเสร็จแล้วไม่เท่าไหร่ตอนที่เราขึ้นจะเก็บอะ
อ๋อต
ตอนที่เราเก็บพับให้มันเหมือนเดิมอะฮะ
อ๋อพี่ ของพี่ว่าตรงนั้นใช่ไหมของผมดึงลงมาข้างล่างเลยเก็บข้างล่างแต่จะลำบากตอนเอาขึ้นรถ
ผมว่ายาก
<laughs> ต้องจ้าง
ใช่มันหนักครับ
ต้องจ้างโฟล์คลิฟต์อ่า
อาจารย์ฟกลิฟ แต่ผมเนี่ยก็เหมือนครูพักรักจำก็อาศัยดูคนอื่นพอ
อ่า พับข้างบนมันเสี่ยงอ่ะอืม
ตอนเก็บ เนี่ยเมื่อก่อนเราดึงจากชายล่างสุด
อ่า
แล้วตลบมาหากัน
อ่า
พอตอนหลังผมดึงชายสองมันเพื่อไม่ให้มันกินแรงเรามาก
อ่า อ่า
ก็สามารถเดินดึงแล้วเอามาไว้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งก่อนตลบกันมาตลบกันมา
อืมเท่ากับไม่ได้ไปศึกษาเรียนที่ไหนมามากมายเลยนิดนิดหน่อยหน่อยลักจำมาแล้วก็ลุยเลย
ครูพักรักจำใช่ครับ ครับ
อ๋อก็ถือว่ามาจน7-6-7 เดือนแล้วก็โอเคแล้ว
แล้วอย่างบางทีเราซอยเล็กๆที่เราคิดว่าเข้าไม่ได้อะตอนนั้นมีไปวิ่งงานเสาไฟ เราคิดว่าเราเข้าไม่ได้แต่เราลืมไปว่ารถเรามันมีสองล้อเนาะ ข้างละสองล้อข้างละล้อจักรเขาเรียกภาษารถบัสเรียกล้อจักร
สองล้อ อ่าล้อจักรอ่า
ล้อตาม คือถ้าเกิดเราเอาอีกล้อหนึ่งเหยียบดินอีกฝั่งหนึ่งได้มันก็วงก็จะกว้างขึ้นไปอีกหน่อยใช่ไหมครับ
อ่าใช่
เพราะนั้นซอยมันแคบผมไปส่งงานอบต คือผมไม่กล้าเข้าอ่ะแต่พี่คนเขา
อ่า
เข้าให้ผมดู
อ่า
คือมันทุกอย่างมันเป็นการเรียนรู้นอกห้องอ่ะไอในตำราที่เราไปเรียนมาแบบขี่มามันก็อีกแบบหนึ่ง
อืม อ่า
นี่เราขี่ถอดสาก มันก็อีกแบบหนึ่ง ผมว่า ก็ยังไงอ่ะคือบางคนดูอย่างผมไปดูของสุริยาครับ
ครับผม
ผมก็แค่ต้องการอยากรู้ว่าแทงมุมนี้หรือมุมอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยมาช่วยเราได้
อืม คือถ้าส่วนตัว คือสอนไม่เป็นแต่ว่าถ้าทำให้เขาดูแล้วเขาจำมาได้อยู่ถ้าสอนไม่กล้าไม่กล้าผมไม่กล้าผมเห็นคนนู้นคนนี้สอนเพราะเราสอนมาอย่างนี้อีกคนนึงเขาก็จะว่าอย่างนี้ดีกว่าอย่างนั้นดีกว่าผมก็เลยไม่กล้า
อืม
<laughs> ผมไม่ค่อยกล้าหรอก
ผมเลยก่อนที่เราจะมาขับรถอันเนี้ยผมใช้คิดแต่ว่า ซ้ายไปขวา ขวาไปซ้ายตอนถอยแต่พอบางคนก็เข้าใจอย่างนี้แต่พอเราไปเรียน
อ่า พอมันได้แล้วมันก็ต้องดันตาม
ผมพอเขา ครูเนี่ยเขาบอกว่าคุณทุกคนเข้าใจยังไงเราก็ในสไตล์เราก็บอกว่าก็ถอยซ้ายก็ต้องหักขวาขวาไปซ้ายอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าถ้าอย่างเงี้ยบางคนจะจำสับสนแต่ผมเลยมองว่า
อ่า อ่า
จะถอยซ้ายเขาบอกให้ดันซ้าย
อ่า
ถอยขวาดันใช้คำว่าดันผมว่า
อ่าใช้คำว่าดันไม่เกี่ยวกับการหมุนพวงมาลัยัอ่าใช้คำว่าดัน
ม นเลยทำให้เราสมองเรา
อ่าใช่ใช่
ง่ายพอเราจะมองอย่างเราจะมองเฮ้ยเราจะเอาซ้ายเข้าผมก็ต้องดันซ้ายละ
อ่า ใช่ใช่มันหมุนซ้ายไปขวาแค่นิดเดียวตอนแรกเองสุดท้ายใช้คำว่าดันมันจะจบทีเดียว
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ
เพราะว่าไอ้หมุนซ้ายไปขวาเนี่ยมันไม่ได้หมุนซ้ายตลอดเนี่ยมันต้องคืน
ใช่ คืนเพื่อให้รถไป
ต้องดัน อ่า
ผมว่าก็ถือว่าก็เป็นประสบการณ์ครับอีกแบบหนึ่ง
อืม แล้วสรุปรวมๆแล้วโอเคไหมกะว่ามีต่อมีเพิ่มไหมอีกสักคันไหมหรือว่า
ทีแรกทีแรกทีแรกก็คิดครับเพราะว่าถ้าเกิดโควิดมันมาเนี่ยผมอาจจะเอาอีกคันหนึ่ง
อืมเพราะว่าโควิดมันกระทบรถบัสอยู่แล้วเนาะรถ
อยู่เต็มๆอยู่แล้วครับ
เต็มเต็มแต่อย่างขนส่งนี้มันยังไปได้ผมสังเกตดูไปได้
ไปได้แต่ว่ามันเหลือน้อย
แต่ช่วงนี้เป็นเพราะช่วงนี้ผมเห็นราคามันลงช่วงนี้
อืมเป็นเพราะว่าเรือมันไม่บางคนก็บอกว่าเรือไม่เข้าเรือไม่ออก
ผมก็ ผมก็ไม่เข้าใจผมเห็นลูกค้าเขา ตัดราคาลงราคาเห็นหลายคนเขาบอกว่ามัน แย่งงานกันวิ่งอ่ะประมาณนั้นอ่ะเขาว่างั้นราคามันก็เลยเบาลง
ใช่ ใช่ครับ
อืม
แต่
ทุกคนกลัวอดตายอ่ะประมาณเนี้ย
ถ้าเกิดผมเอาอีกคันหนึ่งใจผมก็น่าจะเล่นพวกสแกนเนีย
อืมก็ยังอยู่ในรถสไตล์ยุโรปอยู่
เล่นสแกนเนีย
อืม
ผมว่ามันหนึ่งมันน่าจะนิ่ม
อันนี้ยาวๆพี่ขับรถบัสมาก่อนอันนี้วิ่งยาวๆแม่งก็เหมือนขับรถบัสเลยมั้งเนี่ย
เหมือนครับขับสบายกว่าอันนี้เป็นถ้าเกิดระบบรถมัน
<laughs> มันนิ่มเลย สบายกว่ารถบัสอีกเหรอ
สบายกว่าเพราะทุกอย่างมัน control อยู่ที่พวงมาลัย
อ๋อ
จะไม่ว่าจะเป็นการเปิดลำอ่ะเปิดเพลงเงี้ย
อ่า พอแล้ว พอ
อ่า
ที่พอกัน
แล้วก็เปิดงี้ใช่ไหมครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นแบบฟังก์ชันขับแบบ
<laughs> นั่นเลย อ่า
auto
อ่า
มี cruise control เหมือนรถเก๋งนะฮะ
อ๋อมันอยู่ที่พวงมาลัยหมดเลย
หก 60แล้วสามารถบวกลบให้เป็น61 62 63ได้
อ่า มันจะโดน อืม
อ๋อติดก็ติดใช่ไหม
ใช่ โอ้ก็ถือว่าสุดยอดคอนโซลเขาแบบกว้างเบาะขนาดเบาะซ้ายยังถุงลมเลยเนาะ
ชุดกาแฟ
อืมตรงนี้มันใช้ประโยชน์อะไรเอาตัวพี่นะพี่ใช้ประโยชน์อะไรบ้างตรงนี้วางของ
อันนี้ฮะ ตรงนี้ผมวางไม่ได้วางอะไรครับเพราะตรงนี้มีตู้เย็น
อืม อ๋อเป็นตู้เย็นตู้เย็นมากับรถเลยใช่ไหม
ตู้เย็น ใช่ครับตู้เย็น
อ๋อโอ้แน่นอนว่ะ
จริงๆไม่ต้องซื้อน้ำแข็งโชคดี
<laughs> ไม่บอกไม่รู้เลยเนี่ย อ๋อมันซ่อนดีจังเลย
เป็นตู้เย็นอันนี้ก็เป็น
อ๋อถ้าจะเอามาวางไว้มีเด็กน้อยนั่งได้ไหมเดี๋ยวแม่งก็พังอีกไม่ได้เนาะ
พังพังแล้วก็นี้ที่เก็บเสื้อผ้าหมดเลยครับในเนี้ยใต้เนี้ย
อ่าไม่ได้ไม่ได้ อืม
ใต้นี้มีเป็นที่เก็บเสื้อผ้า
ถือว่าสุดยอดเลยอันนี้คือ440ผมเพิ่งเคยขึ้นมาข้างบน
ครับแล้วก็ม
อืมี
กระจกให้เราดูกลางคืนเปิด
อะอันนี้มันเปิด
มันไม่ใช่สลูปมันไม่ใช่สลูปไม่ใช่มูนรูปครับจริงๆครับ
ซันรูฟได้เหรอ อ๋อ ก็แค่
เหมือนกระจกนิรภัยว่าเขาให้แตกให้คนออกแล้วรถคว่ำครับจริงๆแล้วมันเป็นกระจกนิรภัย
อ๋อแค่กระจกเฉยๆอ๋อ อ๋อ
เขา
มันเปิดไม่ได้อยู่แล้วคันนี้
พอรถคว่ำครับตีให้แตกเดียวเลย ตีให้แตกแล้วก็คานออกข้างบน
อืม
แล้วก็พวกผมเพิ่งรู้นะว่าทุกอย่างครับ เอาไฟแช็กจุดไฟไม่ติดนะครับ
เอาเหรอ
เป็นระบบกันไฟ100%ครับ
ดีเลย
ทุกอย่างเอา
ของวอลโว่ของคันนี้รุ่นนี้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับเอาไฟแช็ก ป้องกันไฟไหม้
อืม
อเนกประสงค์ครับ
ถือว่าสุดยอดเลย
กระจกก็ปรับไฟฟ้าได้
อ๋อเนี่ยเมื่อกี้พี่ใส่เกียร์โอ้โหนิ่มเลยถอยนะให้พี่แกถอยให้นิดนึงโอ้โหนิ่มเลย เหมือนนั่งเรือเลย
นี่ก็ตัดเสียงถอยได้อะไรได้ครับ
พอแล้วพี่ พอ
ไม่ต้องเอาเสียงถอยก็ได้
อ๋อ โอ้
เอาเบรกมือก็เกี่ยวมา
เบรกมือเกี่ยวแค่นี้
ใช่ครับล็อกแล้ว
แล้วเบรกฮะอ๋อเกี่ยวแล้วก็ปล่อยไปคืน
ปล่อยเลย
อ๋อ
แล้วก็เบรก ชุด control เนี่ยครับ อันนี้ก็เบรกหางมีเบรกหางแล้วก็มีเบรกไฟฟ้า3แก๊ก
เบรกไฟฟ้าเขาไว้ที่ไว้
ตอนลงเขาอะ
อ๋อช่วยเป็นบางครั้งบางครั้งเนี่ย
ช็อป ใช่ครับแล้วก็มีเบรกไฟฟ้าเบรกช็อป auto เขาเรียกเบรกช็อปอะครับช็อปไม่เสีย
อืม ชอบไปเสียอ่าเหมือนรถทั่วๆไป
ใช่ครับ
ชอบ
ตั้ง auto ไว้มันก็เวลาแตะเบรกทีปุ๊บมันก็ช็อปให้เราอัตโนมัติเพราะมันเป็น auto
บ้านเราถ้าพูดตรงๆใช้จริงก็ใช้ไม่ครบแล้วมั้งผมว่านะ
ครบนะครับ
ใช้จนครบเลยใช่ไหมทุกฟังก์ชันเลยเหรอ
ครบ ใช่ใช้ครบครับ
อ๋อ ถ้าวิ่งในกรุงเทพมันไม่ค่อยได้ใช้ถ้า
ในกรุงเทพผม ผมว่าจะใช้เป็นออโต้แล้วก็เบรกหาง
แค่นั้นก็เอาอยู่แล้ว
เพราะว่าผมจะไม่ค่อยเบรกเท้านะเพราะว่ามันเป็นที่เบรกนะกลัวเพราะเบรกแพง
อ๋อ <laughs> ก็มันหมดเอาอะไรหางเอา
<laughs> แล้วก็ใส่ว่าดูไกลๆแล้วก็เบรกหางช่วยดึงเกี่ยวมือเบรกหางเบรกหางไว้
อืม มันอยู่อยู่แล้วถ้าเราไม่ได้จี้ไม่ได้เร็วขนาดนั้นมันอยู่
ใช่ครับ
นี่ครับ โอเคพี่ขอบคุณมาก
ครับได้ครับ อันเนี้ยอันนี้ก็ได้ครับอันเนี้ย
รถบัสอ๋อ โอเคไหม สวยอยู่
เนี่ยมันมีรูปรวมรถ3 คัน ผมอยากทำ
ถามผมเลยเดี๋ยวผมบอกให้
คือมันเริ่มต้นยังไงไม่รู้อ่ะครั้งแรกครั้งเราจะถ่ายคลิปครั้งแรก
อ่ะ เดี๋ยวผมจะบอกให้เดี๋ยวถ่ายคลิปเสร็จก่อน <laughs> เดี๋ยวผมบอกให้ผม
นะครับผมเอารูป
ถ้าอยากทำ YouTube ใช่ใช่
ที่ว่าถอย
ใช่ถอยเข้าแทง
แทงซ้ายเข้าที่ผ่านซุ้มประตูอะ
ถอย
ไปโรงงานอะไรทุกอย่างอัน
แทง
นี้เป็นของผม3 คัน อันนี้
แทงซ้าย
นี่ครับ
แทงซ้ายเข้าใช่ มันเป็นสแกนเนียปะ
มีสแกนเนีย2 คันครับ
อ่า
สแกนเนีย 113
ก็คือหนึ่งในนี้ก็คือพี่ขับเองคันหนึ่งด้วย
ครับคันหนึ่ง
แต่นี่ก็เริ่มมาทางรถเทรลเลอร์แล้ว
ใช่ครับ ขับทุกงานมาทุกอย่าง
อืม
ไม่ว่าจะอันนี้ผมก็ถ่ายผมไว้ พวกรูปพวกนี้ครับ นี่ก็วิ่งปีกไม้คุมผ้าใบ
สวย ถ้าวิ่งของต่ำๆเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆได้คุยกับพี่ออฟเนาะ
ก็ดู
ออฟ แกเป็นคนกรุงเทพนะครับก็ผมก็ <laughs> ทักแกแล้วแกก็บอกว่าแกก็ได้ไปติดตามดูช่องสุริยาอยู่ก่อนที่แกจะมาเล่นแกก็เพิ่งซื้อมาเล่นแต่ก่อนนี้แกเล่นรถบัสเนาะของแกโดน ผลกระทบจากโควิดนะครับก็เลยเปลี่ยนแนวทาง มาเล่นเจ้าเทรลเลอร์นะครับก็จะเป็น volvo 440 แรงตัวนี้เลย กับพี่ออฟนะครับบางกะปินะ แกสุดจริงๆนะฮะก็อายุพอๆกันกับผมนะครับ ก็วันนี้ก็บังเอิญมาเจอกันไปทักแกก่อนนะครับขอแกถ่ายรถนะแกก็ มาคุยให้ฟังแกบอกว่าของแกเป็นกระทะปีเนียมแกซื้อมาใส่ต่างหากนะแกบอกว่าเบากว่ากันเยอะเลยนะครับ ก็โอเคสำหรับใครที่ชอบ คลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์กันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ สุริยาพาบรรทุกขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันเจอกันคลิปหน้าครับสุริยาพาบรรทุกสวัสดีครับ
พี่แป๊บนะเราปิดแล้วผม
เมื่อกี้ได้สอนพี่ออฟทำ YouTube ไปนะยังไงเพื่อนๆก็ลอง ไปกดติดตามช่องพี่แกกันแล้วกันนะถ้าใครชอบคันนี้เนาะเดี๋ยวผมขึ้น ปกช่อง YouTube พี่เขาให้ ไม่พอนะมีคันจอดขึ้นของอยู่ตรงนู้น ของไม่พอเราต้องถอยยาวไปก่อนก็ได้พี่ ถอยยาวไปก่อน เอาเลยเหรอ เอาเลยไหมก็เกี่ยวหางอ่ะ จอไม่ได้หรอก จอไม่ได้ มันจะติดตัวนี้ ยังไงก็เกี่ยว ไม่โดนเหรอ ไปยาวก่อนนะ ตีวงใหม่ตีวงใหม่ ยาวไปก่อน เดี๋ยวไปเลย ไม่พอ เอาไหมเนี่ยคลิปนี้เอาไหมเดี๋ยวส่งให้ เอาไปลงได้เลย
ตอบแทนคอยแน่นาบอกคือแม่ก็จะสิวิ่งไล่เล่นบทหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือไวไฟมีปัญหา หรือไอ้ายบ่รอคือจังณเดชน์ปฏิเสธอ้าย